สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ยายเอียดมาแล้วนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามากินแหนมพี่น้องนะคะ วันนี้เราจะมากินแหนมต่างๆกันนะคะ มีหยังแน่เนาะพี่น้องแหนมต่างๆมีหยังแน่นะคะ แล้วก็เราก็จะไปนั่งกินใต้ต้นบักพริกเด้อพี่น้อง ยายเอียดสิพาไปพาไปนั่งกินใต้ต้นบักพริกบ้านเฮาเนาะ บักพริกบ้านที่เฮาปลูกเองนั่นนะคะ เอ่อบักพริกบ้านลูกเอ่อขาวๆนะคะอวบๆขาวๆ กินแบบ กับต้นเลยนะคะ แบบเบ็ดเด็ดกินเด็ดกินคาต้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ากินกับแหนมเนี่ย มีแหนมอะไรบ้างนะคะ อันแดบอันแดบอ่ะกับกับ <laughs> อันดับแรกนะคะ ก็คือแหนมหมูพี่น้อง อันนี้แหนมหมูนะคะ ยายเอียดยังไม่ได้แกะนะคะ อันนี้แหนมหมูนะคะ อันนี้แหนมงัวนะคะ อันนี้ก็ไส้กรอกนะคะ เออนี่นี่ไส้กรอกแน่ยายเอียด อย่าเพี้ยนยายเอียดอย่าเพี้ยน นี่คือไส้กรอกเปรี้ยวๆนะคะ ออกเปรี้ยวๆนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆนะคะ อันนี้ก็คือ อันนี้ย่าง ย่างแหนมคือกันพี่น้อง ย่างแหนมหมูนะคะ อืม ย่างจะเป็นแหนมย่างนะคะ พี่น้อง อันนี้แหนม แหนมแหนมมัดเนาะ อันนี้แหนมย่างนะคะ อันนี้ก็คือแหนมแบบเป็นชิ้นนะคะ ที่เขาทำเป็น เป็นถาดนะคะ แล้วเขาก็ตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าแหนมนะคะ วันนี้ยายจะพามากินห้าแหนมกับพริกบ้าน นะคะ แซ่บๆแซ่บๆนะคะ กินกับต้นเลยพี่น้องเด็ดกินเลยนะคะ บักพริกใหม่ๆสดๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มาพี่น้องยายเอียดสิพามาเก็บบักพริกนะคะ นี่ต้นบักพริกพี่น้อง ต้นบักพริกนะคะ ต้นบักพริกอยู่สวนยายเอียดนะคะ เป็นบักพริกบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เป็นบักพริกบ้านมีตัวใหญ่ๆอวบๆนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามากิน มากินแหนมหาแหนมพี่น้อง มากินแหนมมากินไส้กรอกนะคะ แหนมหมูแหนมงัวเนาะพี่น้องเนาะ โดยที่เราจะเก็บพริกนี่แหละพี่น้อง โอ้ยหน่วยใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะแหนมนี่ก็คือแหนม แหนมห้าอย่างของเรามีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ ยายพามาเก็บกับต้นเลยนะคะ นี่นะคะ มา นี่พี่น้อง หน่วยใหญ่ๆอวบๆนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะคะอวบอวบอวบนะคะ โอ้โห มันต้องหวานแน่ๆเลยพี่น้องนะคะเราจะเอาไปกินกับแหนมเนาะ นี่ตัวใหญ่ๆนะคะยายเก็บสดๆให้เบิ่งเลยนะคะ เก็บสดๆเก็บสดๆให้ดูเลยนะคะ นี่ เราจะไปกินกับแหนมเนาะพี่น้องแหนมที่เราเตรียมไปแล้วนะคะ แหนมที่เราเตรียมไปแล้วกินสดๆเก็บจากต้นเก็บจากต้นนะคะ แดดแดดพี่น้องยายก็มานั่งเก็บตากแดดนี่แหละนะคะโอ้โอ้อันซ้อนหน่วยบักพริกนะคะอืม อืม เก็บกับต้นเลยพี่น้องนะคะ ถือถาดมาเลยว่าสิกิน ว่าสิกินกับต้นบักพริกมันแดดโพดพี่น้องนะคะยายเอียดกับสิพาไปกินในโฮมเนาะนะคะ นี่ก็คือต้นพริกบ้านยายนะคะ ต้นพริกบ้านเขาสิไว้แต่ใส่ป่นใส่แจวนะคะใส่แกงหน่อไม้เนาะนะคะ กินกับแหนมกินสดๆนะคะมันจะไม่ มันจะไม่เผ็ดมากนะคะถ้าเรากินเก็บกินสดๆนะคะมามามาเบิ่งยายกินนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะยายเอียดมาแล้วนะคะ วันนี้ยายเอียดจะพามากินข้าวกับแหนมพี่น้องนะคะ แหนมมีหยังแหน่นะคะแหนมนะคะ อันนี้ก็คือแหนมงัวนะพี่น้อง อันนี้แหนมงัวนะคะ อันนี้แหนมหมูนะคะแหนมวัวแหนมหมูนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อ ปิ้ง ปิ้งไส้กรอกนะคะนี่ไส้กรอก นี่ก็ไส้กรอกเหมือนกัน อันนี้ก็แหนมบอกผิดขออภัย <laughs> อันนี้แหนมหมูพี่น้องแหนมหมูนะคะเขาขายไม้ละสิบห้าบาทนะคะที่ซื้อมานะคะ อันนี้ก็คือแหนมที่เขาทำเป็นชิ้นๆแล้วก็ตัดขายนะคะนี่แบบนี้นะคะ มาพี่น้องมากินข้าวเช้ากับยายนะคะ อยู่ในบรรยากาศแมกไม้ในสวนมาเบิ่งต้นบักหมี่พี่น้องคน เห็นต้นบักหมี่ปะคะ เห็นหน่วยบักหมี่ปะเห็นเทิงพี่น้อง หน่วยเห็นหน่วยบักหมี่ปะคะ เราจะมากินข้าวในสวนกันนะคะวันนี้กินข้าวกับหาแหนม สามแหนมสี่แหนมเนาะพี่น้องเนาะ มามาค่ะมา มาแกะสดๆใหม่ๆกินไปด้วยกันเลยนะคะ มากินข้าวในสวนท่ามกลางบรรยากาศดีๆนะคะ อันนี้ก็คือแหนมหมูนะคะยายจะแกะให้เบิ่งนะคะ ว่าแหนมหมูจริงไหมนะคะ เออถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งติ้งตักกะติ้งติ้งอยู่ได้พี่น้องเด้อนะคะนี่ พี่น้อง แหนมนะคะแหนมหมูนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะมาแกะแหนมกินใหม่ๆสดๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้นี่แหนมหมูค่ะหมูหมูหมู บ่ผิดบ่ถืกย่ายก็ได้อ่ะนี่หมู อันนี้แหนมงัวนะคะอันนี้แหนมงัวนะคะ แหนมหมูแหนมงัว อันนี้ก็คือแหนมเหมือนกันแหนมหมูนะคะแหนมย่างนะคะ พี่น้องเว้าผิดเว้าถือย่ายก็ได้นะคะ อันนี้ก็แหนมเหมือนกันนะคะแหนมย่างนะคะ อันนี้คือไส้กรอกแบบเปรี้ยวๆนะคะไส้กรอกแบบเปรี้ยวๆเหมือนจะเหมือนแหนมเลยนะคะ อันนี้ก็คือแหนมเหมือนกันแหนมแบบว่าเขาทำเป็น ถาดกะละมังนะคะ แล้วก็ตัดขายนะคะ อร่อยมากเลยนะคะยายเอียดชิมแล้วนะคะ อร่อยนะคะ มามากินกับข้าวเหนียวไหม้ห่อนๆพี่น้องนะคะ ว้ายหิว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 มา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 กินตอนหิวหิวพี่น้องมันยังแสบนะคะ มา กินท่ามกลางบรรยากาศในสวนสดๆใหม่ๆมีขิงด้วยนะคะ พี่น้องนะคะ มีขิงอ่อนน้ำนะคะ กินกับขิงด้วยเนาะ ก็กินกับพริกพริกที่เราเก็บมาจากต้นนะคะ นี่แหละนะคะ พริกที่เราเก็บมาจากต้นสดๆใหม่ๆนะคะ สวยสวยสวยหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวย่าจะมากินกับพริกที่เก็บมาจากต้นนะคะ มานี่แหนมพี่น้องแหนมแหนมแหนม แหนมแหนม นี่กับพริก แหนมกับพริกที่ยายเอียดปลูกอยู่ในต้นอยู่ต้นในสวนเฮาเนาะพี่น้องยายจะกินกับแหนมนะคะพี่น้องเนาะนะคะ กินแหนมก่อน อืม วันนี้ก็กินบักพริกได้บ้างน้องมา อืม อืม วานสิบ่เผ็ดพี่น้องเผ็ดอยู่นะคะ เขาแก่จัดแล้วนะคะ อืม แก่จัดแล้ว อืม อืม อืมมันกับขิงเนาะ อืม อืม น้ำจิ้มแหนมงัวบันอืม ไอ้แหนมงัวพี่น้อง มาจิ้มกันเนาะ มาจิ้มแหนมงัว กับบักพริกบ้าน แหนมงัวกับบักพริกบ้านเดี๋ยว ขอเข่าคำหนึ่ง <laughs> เติมเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะอืม อืมแหนมงัว จิ้มแหนมงัวกัน เผ็ดอยู่นะคะแต่บ่เผ็ดแห้งปานใดนะคะมันเป็นพริกบ้านเนาะอืม อืม อืมเผ็ดอยู่แล้วพี่น้องมันบ่เผ็ดเด้อ เผ็ดอยู่นะคะ <coughs> เพราะว่าเขาแก่จัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอืม เอาจิ้มแหนมน้ำแหนมงัวน้ำ อืม แหนมย่างแหนมย่างอืม อืม อืม ไส้กรอกเปรี้ยวๆแบบเปรี้ยวๆนะคะเหมือนแหนมเลยนะคะ ที่ทำออกแบบเปรี้ยวๆเนาะ อืม แซ่บเพื่อกันพี่น้อง อืมอืม อืม อืมแบบ อืมแหนม อืม อืมน่าแซ่บ อืมขอบคุณค่ะ